Elon Musk ใช้ Growth Mindset และสมาธิ ปรับตัวจากความล้มเหลว และสร้างความสำเร็จระดับโลกได้อย่างไร Wise A Day สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึง Elon Musk ซึ่งเป็นหนึ่งในบุคคลที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก ไม่ว่าจะเป็น Tesla SpaceX Neuralink หรือ The Boring Company แต่เบื้องหลังความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของเขา คือการเผชิญกับความล้มเหลวหลายครั้ง แล้วเขาทำอย่างไรถึงไม่ยอมแพ้ คำตอบคือ การใช้ Growth Mindset หรือกรอบความคิดแบบเติบโต ที่เน้นการเรียนรู้จากความผิดพลาด ข้อแรก เขายอมรับความล้มเหลวเป็นบทเรียน Elon Musk เคยกล่าวว่า ความล้มเหลวเป็นทางเลือก ถ้าคุณไม่ล้มเหลว แปลว่าคุณยังมีความพยายามไม่มากพอ ตัวอย่างเช่น ในช่วงแรกของ SpaceX การปล่อยจรวด Falcon วัน ล้มเหลวถึง สาม ครั้ง และเกือบทำให้บริษัทล้มละลาย แต่แทนที่จะหยุด เขาเลือกที่จะวิเคราะห์ทุกความผิดพลาดอย่างละเอียด และปรับปรุงจนในครั้งที่ สี่ SpaceX ก็ประสบความสำเร็จในการปล่อยจรวด การเปิดตัวของ Tesla Model S พบกับปัญหาด้านการผลิตและความล่าช้า เขาไม่เพียงแต่แก้ไขปัญหา แต่ยังใช้ความล้มเหลวครั้งนั้นในการปรับปรุงการผลิตสำหรับรุ่นต่อไป เช่น Model ทรี ที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก และก่อนที่จะก่อตั้ง SpaceX และ Tesla เขาเคยร่วมก่อตั้ง เอ็กซ์ ดอท คอม ซึ่งต่อมาพัฒนาเป็น PayPal แม้จะเผชิญกับการแข่งขันสูงและปัญหาภายในบริษัท แต่เขาก็ยังคงพัฒนาแพลตฟอร์มอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นระบบการชำระเงินออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ข้อ สอง เขามีการเรียนรู้และปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง Elon Musk เชื่อมั่นในการเรียนรู้อย่างไม่หยุดยั้ง เขามักจะหาข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญ อ่านหนังสือ และตั้งคำถามว่า ทำไมถึงล้มเหลว จากนั้นจึงหาวิธีป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดซ้ำอีก เขาใช้หลักการ First Principles หรือหลักการแรกเริ่ม ในการมองปัญหา เขาจะไม่ยึดติดกับข้อจำกัดเดิมๆ แต่จะกลับไปคิดถึงปัจจัยพื้นฐานที่สุดของปัญหา แล้วหาวิธีใหม่ในการแก้ไข และเขาเป็นนักอ่านตัวยง ทราบไหมคะว่า ตั้งแต่วัยเด็ก เขาเคยอ่านหนังสือทุกเล่มในห้องสมุดของที่บ้าน และหนังสือที่สร้างแรงบันดาลใจมากที่สุดให้เขาก็คือ The Hitchhiker's Guide to the Galaxy ซึ่งปลูกฝังแนวคิดการแก้ปัญหาด้วยมุมมองเชิงบวก ข้อ สาม เขามักจะฝึกจิตให้มีความยืดหยุ่น เนื่องจาก Elon Musk เผชิญกับความกดดันและวิกฤตหลายครั้ง เช่น การที่ Tesla ต้องผลิตรถให้ทันตามเป้าหมาย หรือ SpaceX ต้องพัฒนาจรวดที่ใช้ซ้ำได้ แต่สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างจากคนอื่นก็คือ ความยืดหยุ่นทางจิตใจ ในทางจิตวิทยา การฝึกให้จิตใจยืดหยุ่น จะช่วยให้เราเผชิญกับปัญหาได้อย่างมีสติ และเปลี่ยนความล้มเหลวให้กลายเป็นแรงผลักดันได้ค่ะ ข้อ สี่ เขามีการเจริญสติและฝึกสมาธิ แม้จะไม่ได้มีข้อมูลโดยตรงว่า Elon Musk ฝึกสมาธิอย่างเป็นกิจจลักษณะ แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ เขาใช้สติในการจัดการกับปัญหาความเครียดและแรงกดดัน เขามักจะใช้การคิดเชิงลึก และการตั้งสติในทุกสถานการณ์ ไม่ให้ความรู้สึกด้านลบเข้ามาครอบงำจิตใจ การเจริญสติช่วยให้เขาสามารถแยกแยะปัญหา และมองหาทางแก้ไขได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อ ห้า ล้มให้เป็น ในพระพุทธศาสนา สอนว่าทุกสิ่งล้วนเป็นอนิจจัง ความล้มเหลวหรือความสำเร็จล้วนชั่วคราว หากเรามองความล้มเหลวด้วยใจที่สงบ และไม่ยึดติด เราจะพบโอกาสในการพัฒนา และ Elon Musk เองก็มีแนวคิดที่คล้ายคลึงกันค่ะ เขาไม่เสียเวลาโทษตัวเองหรือคนอื่น แต่เลือกที่จะเดินหน้าต่อไปด้วยปัญญาและการวางแผนที่ดีขึ้น ข้อ หก การตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ แต่ลงมือทำทีละขั้นตอน มัสก์มีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ เช่น การพามนุษย์ไปตั้งถิ่นฐานบนดาวอังคาร แต่เขาไม่ได้พยายามทำทั้งหมดในทีเดียวนะคะ เขาแบ่งเป้าหมายออกเป็นขั้นตอนเล็กๆ แล้วพัฒนาทีละขั้น เช่น การพัฒนาจรวดที่ใช้ซ้ำได้ก่อน เพื่อให้ต้นทุนการเดินทางในอวกาศถูกลง การแบ่งเป้าหมายใหญ่ให้เป็นเป้าหมายย่อย ช่วยลดความเครียด และทำให้เรามองเห็นความสำเร็จเล็กๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันได้ค่ะ ข้อ เจ็ด การสร้างทีมที่แข็งแกร่ง Elon Musk ไม่ได้ทำทุกอย่างคนเดียวค่ะ เขามีความสามารถในการสร้างทีมที่มีความสามารถและมีเป้าหมายร่วมกัน เขามักจะพูดคุยกับทีมโดยตรงเพื่อให้เข้าใจปัญหา และร่วมมือกันแก้ไขอย่างรวดเร็ว บทสรุปของเรื่องนี้นะคะ ความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตค่ะ แต่หากเราปรับเปลี่ยนมุมมองให้เห็นว่าความล้มเหลวคือครู เราจะเติบโตขึ้นในทุกๆครั้งที่ผิดพลาด เช่นเดียวกับ Elon Musk ที่ใช้ Growth Mindset ในการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นหนึ่งในบุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก หากเราสามารถฝึกใจให้ยอมรับความล้มเหลว เรียนรู้จากมัน และเดินหน้าต่อไปได้ เราก็จะสามารถก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้เช่นกันค่ะ ถ้าคุณชอบบทความนี้ และต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการพัฒนาตนเอง และแนวคิดจากบุคคลระดับโลก อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้นะคะ และถ้าคุณมีประสบการณ์หรือแนวคิดอะไรที่อยากแชร์ คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ เราอยากได้ยินจากคุณ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ และความรู้ที่จะช่วยให้คุณเติบโตไปด้วยกันนะคะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ